ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ 63 และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการเชื่อมสัมพันธ์ ทุกคนล้วนเป็นอริยบุคคล ท่านเองก็เช่นกัน ข้อความเตือนสติประโยคสุดท้ายของบทนี้คือ อริยบุคคลไม่อวดดีเสมอ จึงสัมฤทธิ์ผลที่ยิ่งใหญ่ได้ รับปากง่ายย่อมเสียความน่าเชื่อถือ มองปัญหาง่ายเกินย่อมประสบความลำบากมากมาย อริยบุคคลจึงให้ความสำคัญกับความยาก สุดท้ายจึงไม่ลำบาก แก่นของประโยคนี้คือ ผู้มีสติปัญญาทุ่มเทกำลังที่จิตใจ ไม่ยึดติดกับหน้าตาของงาน ดังนั้นเขาจึงทุ่มเทใจตลอดเวลา เคารพยำเกรงทุกงาน รักษาเต่าในดวงจิตเสมอ ดังนั้นเรื่องที่ไม่สอดคล้องกับเต๋าจึงไม่มีโอกาสเกิดขึ้น การที่สุดท้ายอริยบุคคลไม่ลำบากได้ เพราะเขาควบคุมตนเองให้ทุ่มเทฝึกฝนคุณธรรมได้เพียงพอ และแก้ไขปัญหาทั้งหมดจากต้นกำเนิด การฝึกฝนได้ถึงขั้นนี้ ล้วนผ่านบททดสอบที่ไม่ธรรมดามาโชกโชน และเข้าใจเพิ่มขึ้นมาทีละขั้นทีละขั้น การฝึกปฏิบัติท่ามกลางความยากลำบากกลับเป็นเรื่องง่าย แต่ท่ามกลางความสุขสบายกลับยากลำบากมาก ดังนั้นบททดสอบที่ไม่ธรรมดาดังที่ว่านี้ นอกจากความทุกข์ยากแล้ว ยังมีอานิสงส์อีกด้วย หากมีอานิสงส์มากเกินไป ทำให้คนเรารู้สึกว่าทุกสิ่งได้มีความสมบูรณ์แล้ว ตนเองบรรลุถึงจุดสูงสุดแล้ว ยังมีอะไรที่น่าฝึกฝนอีกเล่า แต่เราเคยคิดบ้างไหมว่า บางทีอาจจะไม่มีวันเวลาที่มีความสุขมากกว่าบัดนี้แล้ว แต่มีวันเวลาที่มีความทุกข์มากกว่าบัดนี้แน่นอน ถ้าเวลานั้นมาถึง ยังสามารถรักษาสภาวะจิตณปัจจุบันขณะได้หรือไม่ ดังนั้น ความยากของชีวิตคนเรา มักยากที่การท้าทายในโซนสบายของตนเอง เราศึกษากฎ ต้องเข้าใจเรื่องหนึ่งว่า อานิสงส์เหมือนกับความทุกข์ยาก คือ ล้วนเป็นรูปโฉมนมพรรณ เมื่อเป็นรูปโฉมนมพรรณเปลี่ยนแปลงได้ ทั้งอานิสงส์และความทุกข์ยากล้วนเป็นผลลัพธ์เหมือนกัน เมื่อเป็นผลลัพธ์จึงดับได้ ดังนั้นเมื่อมีสภาพที่ยากลำบากไม่หวั่นเกรง เมื่อราบรื่นก็ไม่ละโมบ ไม่ยึดติดกับรูปโฉมนมพรรณ มีจิตมุ่งมั่นจดจ่อ จึงสามารถทลายสิ่งสมมุติ แล้วมองเห็นความจริง ฝึกฝนอย่างจริงจัง ถึงที่สุดและบริสุทธิ์ที่สุดได้ ปัจจุบันนี้ ผู้คนมากมายเลอะเลือนกับชีวิตและการทำงาน เพราะเหตุใด เพราะมองข้ามจิต เมื่อไม่เข้าใจจิต ทำสิ่งใดก็ล้วนประสบความสำเร็จได้ยาก เมื่อไม่เข้าใจจิต แม้กำลังฝึกปฏิบัติ ก็เป็นการฝึกด้วยวิธีเสแสร้ง เปรียบเสมือนการฝันซ้อนฝัน ไม่ว่าจะฝันอย่างสนุกสนานอย่างไร สุดท้ายยังคงเป็นเพียงความฝันที่ว่างเปล่า ในคัมภีร์เต้าเต๋อจิงไม่มีบุคคล เวลา และสถานที่ที่เป็นรูปธรรม ดังนั้นผู้ที่อ่านคัมภีร์ไม่จำเป็นต้องไปบูชาตัวบุคคล หรือวิจัยค้นคว้าประวัติศาสตร์ช่วงใดช่วงหนึ่ง เช่นนี้จึงประหยัดแรงไปได้มาก ทำให้เราหวนเข้าสู่จิตภายในผ่านรูปตัวอักษร อยู่นอกเหนือภาพปรากฏในใจ และอาศัยรูปโฉมมาฝึกฝนจิตใจได้ การอยู่นอกเหนือที่ว่านี้ คือการมองสิ่งสมมุติในความเป็นจริง เข้าใจและรู้ว่าทุกสิ่งล้วนเป็นสิ่งสมมุติ ดังนั้นจิตจึงไม่ฟุ้งซ่าน การอาศัยรูปโฉมในที่นี้ คือการเข้าใจว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ล้วนเป็นโอกาสในการตื่นรู้ของจิตภายใน ดังนั้นจึงไม่หยุดอยู่ที่ภาพปรากฏในใจ แต่ตรงเข้าสู่จิตเดิมแท้ ทุกคนล้วนเป็นอริยบุคคลและมีดวงจิตแห่งเต๋าที่ยิ่งใหญ่ มีเพียงการฝึกฝนที่จิต จึงสามารถรู้แจ้งเห็นจริงได้ นี่คือแก่นอันเร้นลับของคัมภีร์เต้าเต๋อจิง 5,000 คำ โดยอาจารย์เจ้าเมี่ยววอ วันที่ 26 เมษายน 2566 เผยแพร่วันที่ 1907